สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ หน้าหนาวก็หนาวมากๆนะคะ ที่โตเกียว ถ้าอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ฝั่งนอกๆหน่อยนะคะ ถ้าโตเกียวก็จะเป็นเหมือนกรุงเทพอะค่ะ หนาวเหมือนกันนะคะ ถ้าอยู่ ที่บ้าน ถ้าอยู่ใกล้ ภูเขายิ่งจะหนาวมากๆนะคะ แล้วแม่นกก็เลยเอาเก็บภาพหน้าร้อนนะคะ ที่แม่นกไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ตอนนี้ถ้าจะไปที่ตรงนี้นะคะ ก็จะหนาวมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในหุบเขานะคะ หน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ จะไปทำไมเนาะ คนหลายๆคนก็จะถามนะคะ จะไปทำไมเนาะญี่ปุ่น หนาวร้อนก็ร้อนมากๆนะคะ ร้อนกว่าบ้านเรานะคะ แต่หน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ ก็มีอะไรให้ทำหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ไม่น้อยกว่าฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูหนาวอย่างแน่นอนอย่างคนไทยบ้านเรานะคะ อย่าง บ้านเราร้อนนะคะ ก็อยากมาเที่ยวที่หนาวๆดูนะคะ อยากมาเที่ยวหิมะ มาชมหิมะนะคะ หนาวๆใส่เสื้อผ้า ผ้าพันคอเก๋ๆนะคะ <laughs> ก็ช่วงหน้าหนาวของญี่ปุ่นนะคะ ก็ ช่วงหน้าร้อนนะคะ พูดผิด ช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นก็จะมี ตั๋วเครื่องบินถูกนะคะ ที่พักถูกนะคะ จัดกระเป๋าง่ายมากๆนะคะ จัดกระเป๋าง่ายๆ คือเราใส่เสื้อผ้ายังไงนะคะ ใส่เสื้อผ้ายังไงก็ใส่เสื้อผ้าอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เสื้อผ้า ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะนะคะ ถ้าเราจะมาเที่ยวหน้าหนาวนะ ไหนจะ เป็นห่วงเรื่องเสื้อผ้า ต้องเอาใส่ขนาดไหน ต้องใส่ถุงมือไหม ต้องใส่ผ้าพันคอไหม เราต้องใส่ยังไงมั่งนะคะ ถ้าเราจะจัดกระเป๋าช่วงหน้าร้อนมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะสบายกระเป๋ามากๆนะคะ กระเป๋าเนี่ยไม่ต้องเอาของมาเยอะเลยค่ะ ก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ เดือนมิถุนายนต้นเดือนสิงหาคมนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะพร้อม แล้วเนี่ยแม่นกก็จะชอบมากๆนะคะ สินค้าลดราคานะคะ ประมาณ 10 กว่าวันนะคะ จากเดือนมิถุนายนต้นเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ ประมาณลดเยอะเหมือนกันนะคะ 50% 60% แล้วก็ 70% หรือมากกว่านั้นก็มีนะคะแม่นกก็เคยเจอ 80% มาแล้วนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็มีอะไร ดีๆเยอะแยะเลยนะคะ มีอะไรให้เราทำเยอะเลยนะคะ ที่บ้านครอบครัวของแม่นกนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็จะพาเด็กๆไป เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกที่ญี่ปุ่นเขาเรียกภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกคาคิการิ ก็คือไป เก็บลูกพลับนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีผลไม้ออกมาให้เราเยอะแยะเลยนะคะแม่นกก็เลยเลือกจะให้เด็กๆไปอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ให้มีอะไรกิจกรรมอะไรทำบ้างช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ได้เด็กๆได้ไปเก็บลูกพลับนะคะ ลูกพลับ เขาก็จะคิดกิโลละนะคะ ถ้าเขาจะมีถุงให้ใส่ไม่ใช่ถุงนะคะ เขาจะมีภาชนะให้ใส่ เราใส่ในนั้นให้เต็มนะคะ ถ้า ถ้าเต็ม แล้วถ้าเรา เหลือ ถ้าเราเอาใส่ในภาชนะที่เขาเตรียมไว้ให้ไม่ได้นะคะ เขาก็จะคิดเพิ่ม ก็คือว่าเขาถ้าไปชั่งแล้วมันได้1กิโลเนี่ย ได้10ลูก20ลูกก็ชั่ง แต่ว่าเอาใส่ในภาชนะที่เขาเตรียมไว้ได้เนี่ย เขาจะคิดแค่1โล300บาท 1,000 เยนก็ คิดประมาณนะคะ แล้วแต่เรทเงินนะคะ ประมาณ300บาทนะคะ เดี๋ยวลองไปชั่งนะคะ แผนกชั่งก็ไป แผนกสอยก็สอยนะคะ เขาก็จะมีความสุขของเขาในช่วง เด็กๆเขาก็จะมีความสุข ของเขาในช่วงฤดูร้อนนะคะ ได้ออกไป รับบรรยากาศตากแดดนะคะ วิตามินดีมากๆเลยนะคะ ก็เราก็ไปชั่งดูนะคะ ช่วงเราก็ได้1กิโลพอดีนะคะ แต่ว่าก็เกินมา3ลูกเนาะ เกินมา3ลูก ถ้าเราใส่ในภาชนะที่เขาเตรียมไม่ได้ก็คือเกิน เขาก็จะคิดให้ราคาของเรา ลูกละนะคะ ลูกละประมาณนะ ลูกละประมาณ20บาทนะคะ แต่ก็เด็กๆก็ได้มีกิจกรรมทำในช่วง ฤดูร้อนนะคะ เด็กๆก็รู้สึกว่าจะสนุกมากๆ แล้วก็วิธี เอาลูกพลับใส่ใน อุปกรณ์ที่เขาเตรียมไว้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะสนุกมากๆ ก็จะช่วยกัน คิดว่าจะทำยังไงให้เอาใส่ในภาชนะที่เขาเตรียมไว้นั้นให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่ก็คือกิจกรรมช่วงหน้าร้อนของครอบครัวของเมนุกนะคะ เมนุกก็ได้ไปทานไอศครีมนะคะ ตรงนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสมาก็ลองมาทานดูนะคะ ไอศครีมเป็น อร่อยมากๆค่ะ ลองมาทานดูนะคะ ลองมาชมบรรยากาศที่นี่ดูนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเขาจะมีให้เราเดินเล่นแล้วเขาก็จะทำ ปลูกข้าวด้วย แต่ว่าแม่นกสงสัยว่าหุ่นไล่กาทำไมมันมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3มันติดอย่างนี้ ติดไว้เพื่ออะไรเนาะ ก็อยากจะถามคุณลุงเนาะ แต่คุณลุงดูเหมือนกับยุ่งมากๆ แล้วก็เกรงใจ เราก็เลยเก็บคำถามไว้นั้นมาถามเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาแชร์ประสบการณ์กันเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ทำไมคนญี่ปุ่นเขาจะเขียนหุ่นไล่กาเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนาะ มันมีความหมายอะไรที่ เราไม่รู้ แต่เขาก็ทำน่ารักเลยนะคะ หุ่นไล่กามีการใส่แจ็คเก็ตให้ด้วย ใส่แต่งตัวให้ด้วย <laughs> น่ารักมากๆ คนญี่ปุ่นเขาก็จะมี <laughs> อะไรให้เราดูน่ารักน่ารักนะคะ แต่ข้าวที่ของเขาทำสวยมากๆนะคะ เด็กๆก็จะได้ไปชมบรรยากาศช่วงหน้าร้อนนะคะ ไปอยู่ได้อยู่กับธรรมชาติที่เราโหยหา เพราะว่าแม่นกอยู่ตรงโตเกียวนะคะ อยู่ในโตเกียวรู้สึกว่าจะเหมือนกรุงเทพเลย กรุงเทพก็ จะแออัดมากๆนะคะ แออัดมากๆ แล้วก็ รถถนนหนทางนะคะ ก็จะแคบกว่าบ้านเรามากๆนะคะ ก็จะ วันหยุด ในวันหยุดนะคะ ในช่วงหน้าร้อนเราก็จะโหยหาบรรยากาศที่แบบโล่งๆอย่างภูเขาหรือว่า แม่น้ำลำธารนะคะ เราก็ได้ มีความสุขกับช่วงหน้าร้อน เพื่อนๆก็ถ้ามีโอกาสก็มาที่นี่นะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีแคมป์ให้ด้วยนะคะ มีแคมป์ช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพง ถ้าใครสนใจหรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะว่าสนใจหรือว่าก็ทักกันใน Facebook หรือยังไงก็ได้นะคะ ก็ มีกิจกรรมเยอะแยะนะคะ ช่วง หน้าร้อนของญี่ปุ่นเนาะ แม่นกก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ หน้าร้อนของญี่ปุ่นส่วนมาก จะทำงานนะคะ ทำงานแล้วก็ทำงานนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพที่โตเกียวเนี่ยจะแพงมากๆ ค่าภาษี เยอะแยะเลย มีแต่รายจ่ายนะคะ ถ้าเราไม่ทำงาน ช่วยพ่อบ้านเนี่ยรายจ่ายรายรับเนี่ยไม่พอแน่นอนสำหรับลูก3คนนะคะ แต่เราก็ วันหยุดนะคะ เราก็จะไป ธรรมชาติที่เราโหยหา ให้เด็กๆเล่นน้ำน้ำนั่นนะคะ จะเย็นมากๆนะคะ เด็กๆเขาก็จะดีใจ เมนูก็เก็บของได้เนาะ คนญี่ปุ่นเขาทำของตกเมนูก็เอาไปส่งเขาคืน รู้สึกว่าเขาจะขอบใจดูหน้าเขาเนาะ เขาจะขอบใจเราอย่างจริงจัง จริงใจมากๆเลยนะคะ นะคะ เราก็จะเห็นดอกไม้สี ม่วง สี แล้วก็เห็น ลำธารน้ำไหลนะคะ เสียงน้ำไหลเนี่ยมัน คือสดชื่นมากๆค่ะ เพราะว่า แต่ตอนนี้ถ้าไป นะคะ ถ้าไปตรงนี้เนาะ ไปเล่นน้ำตรงนี้นะ คือไม่ได้แล้ว มันหนาวมากๆนะคะ ก็หน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ จะมีอะไรมีกิจกรรมทำให้เยอะแยะนะคะ ส่วนมากคนญี่ปุ่นเนาะ เขาจะชอบเดินเขา ช่วงหน้าร้อนเดินเขาฟูจิซังนะคะ เขาจะชอบไปที่นั้น ไม่รู้ก็ ยังไม่เคยไปฟูจิซังนะคะ ไม่เคยเดินไปเดินเขาฟูจิซังสักทีนะคะ เพราะว่ามันสูงมากๆ เราต้องวอร์มทำร่างกายให้แข็งแรงก่อนนะคะ ก่อนที่ตัดสินใจจะไปเดินภูเขาฟูจิซังนะคะ
น้องสื่อ
คลิปนี้นะคะเราก็จะจบแล้วนะคะ เพราะว่า ให้ลูกสาวนะคะ ให้พี่ซากุระเขา <laughs> ดูทางกลับบ้านนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าทางจะซับซ้อนมากๆนะคะ เพราะว่าทางจะแคบสักหน่อยนะคะ ก็ต้องดูใน Google
右
Map นะคะ ดูทางให้ช่วยกันถึงจะถึงบ้านนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย มาตาเน่。